Plan for what is difficult while it's easy. Do what is great while it's small. จงวางแผนสำหรับสิ่งที่ยากในขณะที่มันง่าย จงทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขณะที่มันยังเล็กน้อย ซุนวู ปรัชญาในการบริหารชีวิตจากตำราพิชัยสงครามครับ ใน episode นี้เป็นอีก episode หนึ่งที่ผมชื่นชอบเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ครับผมศึกษาเรื่องของตำราพิชัยสงคราม สิ่งที่น่าสนใจก็คือผมมีโอกาสได้เจอ The Art of War ครับหนังสือเล่มนี้ ถึงแม้หนังสือเล่มนี้ครับจะชื่อว่าตำราพิชัยสงคราม แต่สิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ จริง ๆ แล้วเราทำสงครามในชีวิตอยู่ตลอดเวลา ตราบใดก็ตามที่เราจะต้องรับมือกับคน ตราบใดก็ตามที่เราจะต้องรับมือกับสถานการณ์ต่าง ๆ ในชีวิต ดังนั้นแล้วนั่นหมายความว่าช่วงชีวิตของเราจำเป็นต้องต่อกรกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาครับ และไม่น่าเชื่อว่าปรัชญาจากเมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตได้จนถึงทุกวันนี้ ใน episode นี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้กับ The Art of War ครับตำราพิชัยสงคราม
Listening to The Library Podcast on The Philosophy.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Philosophy ครับ ใน episode นี้ครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันไป เรื่องของตำราพิชัยสงคราม ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างสนใจเรื่องของปรัชญาในการทำสงคราม หากคุณผู้ฟังเคยอ่านหนังสือสามก๊กหรือดูสามก๊กเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะมีช่วงเวลาน้อยมากที่เขาจะรบกันจริง ๆ แต่ช่วงเวลาส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับการเจรจาการต่อรอง การมีทักษะในการอยู่กับคน หรือแม้แต่การใส่หน้ากากในแต่ละช่วงเวลา ผมว่านี่คือเสน่ห์ของปรัชญาด้านสงครามครับ ถ้าคุณผู้ฟังดูสามก๊กน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี ผมจึงได้เจอบทเรียนหนึ่งครับจากตำราพิชัยสงคราม เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องเหลือเชื่ออย่างหนึ่งที่ว่า ถึงแม้หนังสือเล่มนี้จะถูกเขียนมาถึง 2,500 ปีแล้ว แต่กลับยังถูกพูดถึงอยู่ จนถึงทุกวันนี้ครับ นี่คือความน่าสนใจ ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดประวัติที่มาที่ไปของตำราพิชัยสงครามหรือเจ้าของปรัชญานี้ก็คือซุนวู ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับ เพราะว่าข้อมูลลึกมากแล้วก็มีข้อมูลเยอะมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังตรงนี้ก็คือ เพราะอะไรตำราพิชัยสงครามถึงยังใช้ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ผมเอาหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังครับ ลองฟังดูนะครับ ยามที่มนุษย์อยู่ร่วมกันเป็นสังคม เป็นเมือง เป็นนครรัฐ จนถึงระดับประเทศ ย่อมมีเรื่องของอำนาจ และผลประโยชน์ครับ และผลประโยชน์กับอำนาจหากเกิดการแข่งแย่งขัดแย้งจัดสรรกันไม่ลงตัวเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็จะเกิด สงครามครับ และทุกวันนี้ผมถามคุณผู้ฟังให้ลองคิดเล่นๆว่าเรายังมีความขัดแย้งหรือเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นอยู่ในสังคมหรือไม่ แน่นอนผมเชื่อว่าคำตอบก็จะไปในแนวทางเดียวกัน นั่นหมายความว่าตำราพิชัยสงคราม หากมนุษย์ยังมีเรื่องของผลประโยชน์ ยังมีเรื่องของอำนาจที่ไม่สามารถจัดสรรกันได้ลงตัว หรือมีความขัดแย้งกัน เมื่อนั้นตำราพิชัยสงครามก็จะนำมาถูกปรับใช้ได้เสมอครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ที่มีผลประโยชน์ที่แตกต่างกัน ก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาหรือปกป้องรักษาสิ่งที่สำคัญของพวกเขาไว้ให้ได้มากที่สุด และในเรื่องของการทำสงครามนั้น เราก็จะไม่พูดถึงตำราพิชัยสงครามไม่ได้ครับ นี่คือเหตุผลที่ผมเอาปรัชญาตำราพิชัยสงครามมาไว้ใน podcast episode นี้ครับ ตอนที่ผมได้อ่านหนังสือตำราพิชัยสงคราม หลังจากที่อ่านจบสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมหลงใหลมากขึ้นเลยก็คือ เรื่องของคนครับ ช่วงชีวิตของเราจะต้องต่อกรกับเรื่องของคนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราไม่สามารถใช้ pattern เดียวกันในการต่อกรกับทุกๆคนที่เราเจอได้ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ นี่คือเสน่ห์ในการใช้ชีวิตก็ว่าได้ครับ ซึ่งบทเรียนทั้ง 7 ข้อนี้ครับ ทางทีมงานเองก็ได้เรียบเรียงมาจาก The Art of War ผมบอกเลยว่าทั้ง 7 ข้อนี้คุณผู้ฟังสามารถเอาไปรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิต เพราะท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเราทำสงครามอยู่ตลอดเวลา และสงครามที่สู้ได้ยากที่สุด บางทีอาจจะเป็นตัวเราเองครับ นี่คือบทเรียนที่ลึกซึ้ง มาดูกันว่าทั้ง 7 บทเรียนมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 จากตำราพิชัยสงครามครับ Before you attack a new challenge, commit to paying the price. ก่อนที่ท่านจะเริ่มทำในสิ่งที่ท้าทาย ท่านต้องยอมรับก่อนว่าท่านต้องทำงานหนัก คุณผู้ฟังมีความสำเร็จที่ได้นิยามไว้ในชีวิตไหมครับ คุณผู้ฟังรู้หรือเปล่าครับ ว่าทางที่จะไปหาความสำเร็จนั้น มันยาก มันท้าทาย ผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับ ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ถูกสร้างได้ง่ายๆครับ คุณจะต้องทำวันแล้ววันเล่าทำเป็นปีๆทำอย่างสม่ำเสมอทำจนมันกลายเป็นความทรหด นั่นคือจุดเริ่มต้นและเป็นขุมพลังที่ใหญ่ที่สุดของความสำเร็จครับ ในบทความนี้เขาเขียนไว้ว่า ก่อนที่จะเริ่มหาความท้าทายใหม่ จงเต็มใจใช้ความพยายามเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น ผมว่าปรัชญานี้มันเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งและหนังสือหลาย ๆ เล่มก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ความสำเร็จบนโลกนี้ไม่มี miracle moment ครับ ไม่มีการประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาสั้น ๆ ถ้าความสำเร็จใดก็ตามเกิดได้ภายในช่วงข้ามคืน อีกไม่นานความสำเร็จนั้นจะพังทลาย และมันจะเป็นความล้มเหลวที่น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นความสำเร็จจะถูกสร้างขึ้นด้วย consistency ครับ ความสม่ำเสมอ หรือท่านจะเรียกมันว่าระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตก็ได้ครับ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว มันดูเรียบง่ายมากครับ แต่นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ ซุนวูครับเจ้าของปรัชญานี้เขาบอกว่าการวางแผนและการเตรียมพร้อมอย่างรอบคอบเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในทุกสถานการณ์ คุณจำเป็นต้องวางแผน และบางครั้งคุณต้องวางแผนรอบคอบมากๆ คุณต้องเข้าใจความต้องการและเสียสละสิ่งที่จำเป็นในบางครั้ง เพื่อทุ่มเทให้กับงานที่ทำอยู่อย่างเต็มที่ คุณจะต้องพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายให้ดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องจำไว้เลยก็คือ ความสำเร็จจะไม่ถูกสร้างได้ ง่ายๆครับ แต่จะต้องเกิดจากความทุ่มเทและการทำงานหนัก และนั่นแหละครับ มันเป็นไปได้ที่จะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เสมอครับ นี่คือปรัชญาข้อที่ 1 ผมว่าแค่ข้อที่ 1 ก็ลึกซึ้งแล้วครับ ข้อที่ 2 Planning and preparation and the key to success การวางแผนและการเตรียมพร้อมคือกุญแจ สู่ความสำเร็จครับ คุณต้องวางแผน หากให้ผมแปลเป็นภาษาในทุกวันนี้ก็คือ เราต้องมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำเราจะขยันโดยที่ไม่รู้ว่าขยันไปทำไม ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ เราจำเป็นต้องขยันโดยรู้ว่า วิสัยทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นในอีก 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้ คืออะไร นี่คือสิ่งที่สำคัญ หากคุณผู้ฟังได้ฟัง podcast ทุกตอนของช่อง The Library ผมว่าบทเรียนหนึ่งที่คุณผู้ฟังจะเจอบ่อยมากเลยก็คือ คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน หรือคุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำหนังสือเล่มแรกที่ผมนึกออกเลยก็คือ Harvard ของคุณเวย์ซิลอิง Manifest ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ เขาให้ความสำคัญกับการตั้งเป้าหมาย จนเอามาเป็นบทเรียนแรก เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุด เพราะเรือที่หลงทาง ทุกทิศทางคือทางที่ทวนลม คุณผู้ฟังยังจำประโยคนี้ได้ไหมครับ เมื่อพูดถึงการประสบความสำเร็จในความพยายามใดๆ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการวางแผนและการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ คุณจะต้องพร้อมรับมือกับอุปสรรคต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทางได้ดีขึ้น สิ่งนั้นคุณทำได้ด้วยการวางแผนก่อน ลองคิดภาพในหัวก่อนว่า สิ่งสำคัญที่คุณจะทำต่อจากนี้มีแผนการอะไรบ้าง หากงานที่คุณทำเป็นโปรเจกต์ที่มันใหญ่ลองแบ่งเป็นภาพย่อยๆ ไม่มีปัญหาไหนที่ไม่สามารถถูกแก้ได้ ทุกปัญหาถูกแก้ได้เสมอครับ คุณแค่จำเป็นต้องเริ่มต้น วางแผนและลงมือทำ ผมพาทุกท่านมาที่ปรัชญาข้อที่ 3 ครับ The battle is won in the mind long before it's won on the field การต่อสู้ชนะในใจก่อนที่จะชนะในสนามครับ ในข้อนี้หากให้ผมพูดเป็นภาษาในปัจจุบันผมว่ามันลึกซึ้งมาก เดี๋ยวผมจะลองอธิบายให้คุณผู้ฟัง หากคุณจะไปทำสงคราม หรือหากคุณจะไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มีความท้าทาย ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะแพ้ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีทางชนะเลย ลึกซึ้งไหมครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหากท่านกำลังต่อสู้กับศัตรูแต่ท่านไม่เชื่อว่าท่านจะชนะ นั่นหมายความว่าท่านกำหนดอนาคตไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมลองเปลี่ยนศัตรูเป็นชีวิตของเราล่ะ หรือความสำเร็จของเรา ถ้าเราเชื่อว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จ นั่นหมายความว่าเราได้กำหนดอนาคตของเราไว้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่าครับ ผมว่าคำตอบจะไปในแนวทางคล้ายกัน ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วความมั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะล้มเหลว ความสำเร็จก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ต้องพูดถึง ซุนวูครับให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาก ในยุคนั้นแน่นอนก็จะมีการรบกัน แม่ทัพที่จะออกไปรบ ถ้าออกไปในร่างกายที่ห่อเหี่ยว มีจิตใจที่ไม่ได้มีอิทธิพลกับลูกน้องเลย หรืออิทธิพลกับนักรบที่ตามไปด้วย ท้ายที่สุดกองทัพนั้นก็จะพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายดาย เพราะแม่ทัพไม่มีแรงบันดาลใจที่สามารถส่งต่อให้กับนักรบในกองทัพนั้นได้ ดังนั้นการมั่นใจในชัยชนะจึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ คุณจะมั่นใจในชัยชนะของตัวเองได้ ก็จำเป็นที่จะต้องมีกลยุทธ์ มีแผน มีความรู้ในสิ่งที่คุณจะไปต่อก่อนด้วย ผมมองว่าความรู้เป็นอะไรที่สำคัญมาก บางทีการที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าเราไม่มีต้นทุนที่ดีพอ แต่มันเป็นเพราะเราไม่มีความรู้มากพอครับ ผมว่านี่คือคีย์ที่สำคัญ ความรู้จะสร้างความมั่นใจให้คุณต่อกรกับสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างฉลาดขึ้น ปรัชญาข้อที่ 4 ครับ Break down big tasks into smaller ones แบ่งงานใหญ่ให้เล็กลง ข้อนี้ทำไมถึงจำเป็นต้องแบ่งงานใหญ่ให้เล็กลง คุณผู้ฟังลองคิดตาม การแบ่งงานใหญ่ออกเป็นชิ้นเล็กเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ครับ การแบ่งงานขนาดใหญ่ออกเป็นชิ้นเล็กๆที่จัดการได้ยากขึ้น คุณจะสามารถจัดการกับงานแต่ละชิ้น ทีละชิ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แทนที่คุณจะรู้สึกหนักใจกับขนาดของงานโดยรวม ผมว่าคำแนะนำนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งที่เรียบง่าย สมมุติว่าคุณผู้ฟังเจองานอะไรอยู่ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ใหญ่มาก วิธีแรกที่สามารถทำได้ง่ายที่สุดก็คือแบ่งงานใหญ่ออกมาเป็นภาพเล็กๆทีละก้อนทีละก้อน แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจัดการปัญหาได้ง่ายมากขึ้น งานใหญ่ยังอยู่ที่เดิมครับ งานยังมีความยากอยู่เหมือนเดิม แต่คุณเห็นโอกาสบางอย่างมากขึ้น ผมว่านี่เป็นอีกเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะในการรบ ในช่วงนั้น การรบแม่ทัพคนหนึ่งจะต้องบริหารหลายอย่างมาก ถ้าแม่ทัพคนนั้นแบ่งงานให้คนอื่นไม่เป็น กองทัพจะเจอปัญหาในอนาคตครับ เขาบอกว่าหากต้องการออกศึก คุณต้องรู้ว่าแม่ทัพจะแบ่งจำนวนเท่าไหร่ แม่ทัพคนนั้นควรจะให้ใครเป็นตำแหน่งหัวหน้า และแม่ทัพแต่ละคนมีขอบเขตงานอย่างไร ให้แม่ทัพกระจายอำนาจเหล่านั้นให้หัวหน้าชุด เท่านี้จากงานที่ใหญ่ก็จะกลายเป็นงานที่ได้ถูกแบ่งออกมาได้อย่างชัดเจนครับ การแบ่งงานที่ใหญ่ออกเป็นงานที่เล็กเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ ถ้าตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังเจอปัญหากับงานบางอย่างอยู่ แล้วไม่รู้จะทำอย่างไร ผมว่ากลยุทธ์นี้คือคำตอบครับ ปรัชญาข้อที่ 5 Be flexible in your methods but not your results. มีความยืดหยุ่นในวิธีการของท่าน แต่ไม่ใช่ยืดหยุ่นต่อผลลัพธ์ หากให้ผมพูดข้อนี้สั้นๆก็คือ ผลลัพธ์ที่คุณตั้งเอาไว้มันต้องเป็นแบบนั้น แต่วิธีการบางทีมันอาจจะต้องมีความยืดหยุ่นมากกว่า เพราะส่วนใหญ่แผนที่วางไว้ 100% ครับไม่เป็นไปตามแผน คุณจำเป็นต้องยืดหยุ่นตลอดเวลา ผมชอบปรัชญาข้อนี้ก็คือ การจะปรับตัวให้เข้ากับแนวทางของคุณเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จ ถ้าเรามีแผนและเรายึดติดกับแผนนั้นมากเกินไป หรือถ้าเรายึดติดกับความรู้เดิมๆมากเกินไป อีกไม่นานสิ่งนั้นจะกลายเป็นระเบิดเวลา เพราะโลกหมุนตลอดเวลา โลกมีการเปลี่ยนแปลง และในทุกวันนี้ความผันผวนการเปลี่ยนแปลง ทบทวีขึ้น อย่างมหาศาลครับ ความรู้ที่ผมรู้ในวันนี้พรุ่งนี้อาจจะล้าหลังเลยก็ได้ ต่อให้ผมจะมีความรู้มากขนาดไหนแต่ท้ายที่สุดถ้าผมยึดติดอยู่กับความรู้เดิมๆทั้งหมดที่ผมเรียนรู้มาอาจจะกลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ ก็ได้ครับ ในปรัชญานี้เขาบอกว่าการมีความยืดหยุ่นในวิธีการไม่ได้หมายถึงการประนีประนอมกับเป้าหมายหรือหลักการของท่าน แต่หมายถึงการเต็มใจที่จะปรับเส้นทางของท่านตามความจำเป็น เพื่อไปให้ถึงจุดหมายครับ ดังนั้นเพราะทุกๆการวางแผนย่อมมีโอกาสสูงที่ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผน และมันมักจะเป็นแบบนั้น แผนจึงจำเป็นต้องยืดหยุ่น แต่ต้องเข้มงวด ในผลลัพธ์ ผมพาคุณผู้ฟังมาที่ปรัชญาข้อที่ 6 ผมชอบปรัชญาข้อนี้ตรงที่เขามีความ aggressive มาก If you want to take the island, burn the boats. หากจะยึดเกาะ ท่านก็ต้องเผาเรือ หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จ หากคุณมีความฝันและคุณจะไปให้ถึง คุณต้องพร้อมเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิต ถ้าคุณอยากสำเร็จแต่คุณไม่กล้าเสียสละสิ่งสำคัญในชีวิตสักอย่างเดียว ทุกอย่างจะกลายเป็นสิ่งไม่สำคัญครับ ผมเชื่อว่าการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตตอบโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่า เพื่อให้เราบรรลุผลสำเร็จบ่อยครั้งเราจำเป็นต้องอุทิศตนอย่างเต็มที่ให้กับงานที่ทำอยู่ และดำเนินอย่างกล้าหาญ หากคุณต้องการยึดเกาะ บางครั้งคุณก็อาจจำเป็นต้องเผาเรือ หรือในอีกคำพูดหนึ่งเวลาที่เขาจะทำสงครามก็คือทุบหม้อข้าวหม้อแกงใช่ไหมครับ มีกลุ่มกองทัพหนึ่งที่ต้องการจะขึ้นไปยึดเกาะ แล้วแม่ทัพสั่งให้ทหารเผาเรือทั้งหมดเลยครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือแน่นอนทหารทุกคนตกใจ แต่ทหารทุกคนรับรู้ได้แล้วว่า ถ้าเขาไม่ชนะคนบนเกาะนี้ เขาจะต้องตายแน่ๆ เพราะเขาจะไม่สามารถถอยไปได้ เพราะเรือถูกเผา ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ มีความ aggressive อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรก แต่ถ้าหากท่านจะยึดเกาะบางครั้ง ท่านก็อาจจำเป็นต้องเผาเรือของตัวเอง ท่านจำเป็นต้องเสียสละสิ่งที่สำคัญ ในบางครั้งครับ แนวคิดนี้เขาได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการดำเนินการอย่างเด็ดขาด หากคุณจะทำอะไรคุณจำเป็นต้องทำอย่างเด็ดขาด คุณต้องมีความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของตัวเอง การบังคับตัวเองให้มุ่งความสนใจไปที่ความสำเร็จ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจในระดับนี้แหละ ต้องการความกล้าหาญเพื่อเอาชนะอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายนั้น แน่นอนครับหากให้ผมพูดตามความจริง กฎข้อนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกสถานการณ์ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันที่บางครั้งคุณเองก็จำเป็นต้องเสียสละสิ่งที่สำคัญในชีวิต ความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่ายครับ แต่เชื่อเลยครับ มันคุ้มค่า บทเรียนข้อสุดท้ายครับ Expect the best but prepare for the worst. คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุด แต่เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่แย่ที่สุดด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณผู้ฟังยังจำ Stockdale Paradox ได้ ผมว่าข้อนี้จะมีความคล้ายๆกัน มันเป็นความคิดที่ดีเสมอที่จะคาดหวังสูงและคาดหวังในแง่ดีสำหรับอนาคต เราต้องคาดหวังว่าเราจะมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกัน คุณเองก็ต้องยอมรับว่าชีวิตนี้ไม่มีทางที่จะเจอความสุขตลอดเวลา เราจะต้องเจอความท้าทาย เพราะเราเติบโตจากจุดนั้น จักรวาลจะมอบความลำบากให้กับคุณเสมอครับ นี่คือชีวิต ในปรัชญานี้ครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือต้องแสดงความเป็นจริง และตระหนักว่าบางครั้งสิ่งต่างๆ จะไม่เป็นไปตามที่ท่านหวัง ท่านควรเตรียมพร้อมสำหรับอุปสรรคหรือความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น ระหว่างทางครับ ดังนั้นหากท่านมีความฝันอะไรก็ตาม จงคาดหวังถึงความฝันนั้นในมุมมองที่ดีที่สุด แต่ในขณะเดียวกันลงมือทำโดยรับรู้ว่าท่านอาจจะต้องเจออุปสรรคที่แย่ที่สุด แน่นอนเราควรมีแผน เราควรมีนิยามความสำเร็จ เราควรมีความฝัน แต่จงเชื่อเถอะว่าในทุกๆ ครั้งที่เราลงมือทำเราจะเจออุปสรรคแน่ๆ แต่นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเอาชนะ การเอาชนะคือช้อยเดียวที่เรามี มันคือตัวเลือกเดียวที่ท่านต้องเลือก นี่คือบทเรียนจากปรัชญาข้อสุดท้ายครับ ทั้ง 7 ข้อนี้เป็นบทเรียนจากปรัชญาตำราพิชัยสงครามนะครับ ที่ทีมงานก็ได้เรียบเรียงมาให้ ผมมองว่า หากให้ผมเจาะลึกเรื่องของตำราพิชัยสงคราม ผมอยากทำเป็น premium content มากเลย เพราะผมมองว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน หากมนุษย์ยังมีเรื่องของจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้อง ยังมีเรื่องของความรู้สึก หรือแม้แต่ยังมีเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ย่อมมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ก็ย่อมมีสงครามที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือสงครามนะครับ เราทำสงครามอยู่ตลอดเวลา และอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกครับ บางครั้งสงครามที่เอาชนะได้ยากที่สุด คือตัวเราเองครับ ตัวเรานี่แหละครับที่เราต้องสู้ด้วยทางชีวิต นี่ก็คือบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามของท่านซุนวูนะครับ ผมก็ได้เอามาเรียบเรียงผ่าน The Philosophy episode นี้ หากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิต เราถึงได้สร้าง The Library ขึ้นมา เราเชื่อแบบนั้นจริง ๆ ครับ ในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ ขอให้ท่านชนะสงครามในชีวิตนะครับ สวัสดีครับ